สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ผมเพชรนะครับผมจะมารีวิว ตัว Multi-Tool ของของ Samsonite นะครับผม เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะรู้จักบริษัท Samsonite ใช่ไหมครับ ที่เขาผลิต กระเป๋าเดินทางราคาเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นบาทนะครับผม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตแค่กระเป๋าครับ เขาผลิตพวกตาชั่งพวกอุปกรณ์เดินทางต่างๆ รวมถึงเจ้าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาครับผม เป็น Multi-Tool ผลิตมาเพื่อแข่งกับ Multi-Tool ของบริษัทใหญ่ๆ เช่น Leatherman เป็นต้นนะครับผม ตัวของ Samsonite เนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างต่ำกว่า Leatherman พอสมควร เพราะว่า Leatherman เนี่ยจะราคาประมาณ สองถึงสามพัน บาทด้วยกันนะครับผม ตัวนี้ราคาไม่ถึงครับ เรามาดูแพ็กเกจกันบ้าง ก็แพ็กเกจ ดีครับผม จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ย อ่า อันนี้เราจะหุบได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็กางออกมาได้สุดขนาดนี้นะครับ มีทั้งคีมที่ตัดสายไฟที่ยึด มีทั้ง เอ่อ ไขควงหัวแบน เอ่อ มีที่ตะไบเล็บ ตะไบเหล็กก็ได้นะครับผม มี มีเลื่อยสำหรับเลื่อยไม้ แล้วก็มีที่เปิดกระป๋อง ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมี มีไขควงแบบหัวแฉก มี ที่เปิดกระป๋องเช่นกันครับผม อันนี้ อันนี้ที่เปิด ที่เปิดขวด อันนี้ที่เปิดกระป๋อง โทษครับ แล้วก็มีเลื่อยที่มี มีไม้บรรทัดอยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็มีมีด ก็ แพ็กเกจค่อนข้างดีทีเดียวครับผม มี มีซองมาให้ด้วย นี้เราลองมาแกะกันดูดีกว่า ชึบ นี่ครับผม อันนี้เป็นซองที่เขาแถมมาให้ ก็จะเป็นซองผ้าใบธรรมดา และด้านหลังก็มี มีที่ยึดกับเข็มขัดนะครับผม สะดวกมาก เป็นตีนตุ๊กแก คุณภาพก็ใช้ได้ครับผม ตาม มาตรฐานของ Samsonite เขา แหมกระเป๋าใบละหมื่นนี่ครับผม นี้เรามาดูพระเอกของเราบ้างครับผม พระเอกของเราเนี่ยท่าน อันนี้ครับผม Multi-Tool Samsonite ครับ นี่พอแกะออกมาแล้วก็ขนาดเทียบกับมือผมนะครับผม ก็กำลังดีมือครับผม ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป สปริงของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลื่นแล้วก็ นิ่ม เรียกได้ว่าแบบคุณภาพพรีเมียมทีเดียว พอหนีบไปสุดนะครับผมสังเกตปลาย แนบชิดนะครับผม คุณภาพโอเคเลยครับ เหล็กนี่เป็นเหล็กเกรด A นะครับผม แข็งมาก แล้วก็ อ่าลองดูตรา Samsonite ชัดๆนะครับผม ของแท้นะครับผมจากอเมริกา อ่า เรามาดูที่เขาเสียบไว้ด้านข้างกันบ้าง ผมจะรีวิวให้ดูทีละอัน อันนี้มีดครับผม พระเอก มีดก็ค่อนข้างที่จะยาวประมาณสักสองนิ้ว สองนิ้วได้ เรามาดูความคมของมันนะครับผม ก็ สักครู่นะครับผม ไม่ถนัด ใช้ได้ครับผม ค่อนข้างคมแต่ว่าอาจจะต้องรับเพิ่มนิดหน่อย อันที่สองต่อมาก็เป็น ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ อันตราย เป็นเลื่อยครับผม เป็นเลื่อยที่มี มีไม้บรรทัดด้วย แล้วก็อันต่อมาเป็น อ่า อะไรเอ่ย อ่า เป็นไขควงแฉกนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเป็น อันนี้เป็น ที่เปิดขวดฝาจีบนะครับผม สรุปด้านนี้ก็มี มีมีด ขนาดเล็ก มีที่เปิดขวด มีไขควงแฉก แล้วก็มี มีเลื่อย แล้วก็ที่เป็นไม้บรรทัดอยู่ข้างในนะครับผม ส่วนอีกด้านหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งอันนี้ เป็นตะไบเหล็กครับผม หรือจะตะไบเล็บก็ได้นะครับ แล้วก็มีไขควงแบบแบน มี อ่า มีเลื่อย เลื่อยนี้แบบคมนะครับผม ไว้สำหรับเลื่อยไม้ แล้วก็มี จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้คือที่ ที่เปิดฝา ไม่โทษครับ ที่เปิดกระป๋องนะครับผม จะสังเกตว่าคมกว่านิดหนึ่ง เก็บก่อนนะครับ อันตรายเดี๋ยวเขาบาดมือ แล้วก็คีม ตรงนี้มีที่ตัดสายไฟนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองตัดให้ดู อันนี้เป็น เป็น เป็นคลิปนะครับผม คลิป คลิปเหล็กธรรมดา อ่า จะเห็นว่า ไม่มีรอย บิ่นอะไรนะครับผม คมกริบนะครับผมตัวนี้ นี้เวลาเราพับเนี่ย ก็จะพับอย่างนี้ครับผม บิดด้านซ้าย บิดด้านขวาเข้าหากัน แล้วก็สุดท้ายก็บีบ กึ๊บ เรียบร้อยครับผม ใส่ซอง อ่า เท่านี้ก็พร้อมที่จะเอาไปใส่ ในเก๊ะลิ้นชักในรถ หรือว่าเอาไปเดินป่า หรือว่าใส่ในกระเป๋า เดินทางสำหรับติดตัวไปกรณียามฉุกเฉินนะครับผม ก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผม เพราะว่าราคาไม่แพง ถ้ายังไงเนี่ยสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ตามที่ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับผม จะรับพรีออเดอร์ให้จากอเมริกาเลยนะครับผม ที่ไทยไม่มีราคานี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ